อ้าว เฮ้ย เขาเขา
นายหน่อยเด้อ
ความสวยมันต่างกันได้ใหญ่
โอ้ยคักนะ
ซ้ำใจเลยเลยจังหน่อยอยู่ใกล้ข่อย โอ้ยมันกะทีโพดแม่
แกได้รักลูกหน่อยคนเมื่อยเด้อบัด
ตีมันกับท่านอยู่แต่มันขา แต่มันยาวคนเลย
บัดสองคุณมา โอ้ย
โอ้ยโดน
โอ๊ยเดี๋ยวมันต่ำงานกู โอ๊ยมาได้คนได้คนมาคนไปคนมาคนมาอยู่ มาอย่างที
เสียงนี่กับแม่ห้อง
เอา ไล่ของไว้ในตากล้อง นี่ดิ แต่มูละตัว
เครื่อง
โอ้ ไปแล้ว
หมานโพดเสียไปเสื่อง ม่านหนาไว้ใส่เฝ้า
ตัวน้อยยกเร็ว
อ่าใครใคร โอ้โห
บ้าจะต้องหน่อย
สะดุ้งหน่อยตักเอาตักเอา
โอ้ยสวยยกสนุกก็เกิน
ฮะ
เอาสิไปคุณเมีย ทีนี้จากมูจากตัว
กูเหลือใจ ออกมาแล้ว เอ้า ปอบเข้า
โอ้ยมาจากมันพ่อที่ปอด
แม่ใครตัวน่ะ
โอ้ยสามตัวปีนออกมันเนาะ สิได้แล้ว
เรียบร้อยครับ
หามหน่อยหน่อย
จักตัว
อืมอีกตัวหนึ่ง
สองตัวบ่
ถึงละ
เจ๊ตัวเลยสะ
สอง ได้สองละ ตัว
คือบ่เห็น
โอ้ย ดูนี่ละแม่ค่ะ นี่ก็มีป่า ฟ้าคือโหลดแต่ว่า
อ้าได้สามตัว
แม่ใครครับ
โหลด ตัวใหญ่อุ่มเอาเลย
เบิดไป
เขาก็หนีกับป่านนี้เคยไปถูกว่า
โอ้
เหลืออยู่เหลืออยู่
ได้ได้ห้อง
เหลืออีกอยู่
เดี๋ยวอายสิไล่ให้
โอ้
นี่อย่าง
โดด
สี่ตัว เดี๋ยวเหลืออีก
เอ้า
ร้ายจะก็แต่งขอบร้ายเถอะ
ติดหัว ออกได้เลย ตัวน้อย
เบิดแล้วบัด หาตัว มาหาตัวน่ะ เออ
บ่สวยก็เลยไปหาตู่เนาะ ตุ้มสวยๆบ่ได้
เบิดละ
เต็มแล้วครับ ของก็เต็ม
ไปดิกูนะโอ้ยติดหวานเอาไปซ้อมกิ่งแล้ววันนี้
มันบ่อนเบื่อบึมอยู่ฟัง
แรง
ปลาควายขึ้นแล้วเนาะ